หลายๆคนที่กำลังทำ Almighty อยู่เนี่ย หรืออาจจะยังไม่ได้ทำ Almighty นะ คุณอาจจะแค่เล่น Type Soul หรือคุณอาจจะไม่เคยเล่น Type Soul เลยก็ได้ แต่ผมเชื่อแน่นอนว่าทุกคนสามารถเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อภายในวิดีโอนี้ได้อย่างชัดเจนและแน่นอน ความจริงของ quest Almighty แล้วก็ความจริงของ quest Shunko ที่อยู่ภายในเกม Type Soul เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมสงสัยมาสักพักแล้วนะว่าเขาจะทำให้ยากขนาดนี้ทำไม มันเหมือนอารมณ์แบบพวก achievement ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเกมอย่าง Terraria หรือเกมอะไรก็ตามที่มันใหญ่ๆใช้เวลานานนะแต่เกมพวกนั้นอ่ะเรามีความรู้สึก enjoy ในระหว่างเล่นเว้ยแต่กับ Type Soul ผมได้ลองทำแล้วมันไม่ใช่เลย ไม่ไม่รู้สึก enjoy ไม่รู้สึกสนุกระหว่างทางที่ทำมันเลยเว้ย อย่างแรกก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ Almighty คืออะไร Almighty คือพลังของจูฮบัก ถ้าใครเคยดู Bleach ก็คือตัวร้ายในภาคล่าสุด Thousand Year Blood War ครับ เป็นราชาของควินซี่นั่นเอง ส่วน True Shunko หรือ Ultra Shunko ที่เขาเรียกกันจริงๆนะครับ เป็น skill อย่างหนึ่งที่community ต่างชาติแล้วก็ทั้งไทยเนี่ยนั่งหา quest มาตั้งนานนะครับตั้งแต่เกมกลับมาเปิดเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว และแทบไม่ได้เจออะไรเลยเว้ยแทบไม่ได้เจอเบาะแสอะไรเลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เริ่มมีอะไรมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่พิสูจน์ได้สักที ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแรกที่เราจะพูดเนี่ยก็คือ Almighty พลัง Almighty เนี่ยวิธีได้ก็คือเราต้องไปทำ quest line ของมัน ซึ่ง quest line ของมันเนี่ยโคตรยาวแล้วโคตรยาก และสิ่งที่มีปัญหาบ่อยมากก็คือ dev มันชอบเปลี่ยน requirement หรือขั้นตอนการทำระหว่างทางเนี่ย และเวลาเปลี่ยน quest ทุกรอบเนี่ย dev ไม่บอกนะครับว่าเปลี่ยนไปแบบไหนให้เราไปหาเอง และนี่คือถ้าสมมุติในอนาคตมีพลังของควินซี่พลัง shift เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าต้องไปหา quest ลำดับใหม่หรอวะ อีกอย่างหนึ่งที่มีปัญหาก็คือการใช้ True Mode เพื่อทำ quest นี่แหละบาง quest สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Type Soul เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า True Mode คืออะไรนะครับ True Mode ก็คือพลังที่ต้องใช้เสียเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงอย่างต่ำนะ อย่างต่ำนะ สิบ ชั่วโมงในการทำเว้ย แล้วเมื่อเราเปลี่ยนพลังใหม่เราก็ต้องทำใหม่นะครับคิดสภาพคือเราต้องการทำ quest ทุกรอบเราต้องเสียเวลาทำ True Mode สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงทุกรอบอะและถ้าไปดู Almighty แบกของ Type Soul เนี่ยยังไม่มีใครได้เลยเว้ยทำมาตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยยังไม่มีใครได้แบบนี้เลย อาจจะบอกว่ามี สาม คน แต่ผมว่า สาม คนนั้นน่ะก็คงไม่พ้นพวก dev เสกกันเองหรอกมั้ง เรียกได้ว่า quest พวกเนี้ยเป็นไปได้ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยตัวอักษรยังไม่ครบ และ quest สุดท้ายมั้ง สุดท้ายมั้งเนี่ย ก็ยังไม่มีใครหาวิธีทำเจอ ส่วนไอ Shunko เนี่ยก็กรณีเดียวกันเลยยังไม่มีใครได้ อันนี้เลขศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดเลย และนอกจากนั้นในวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุป quest Almighty ให้ทุกคนฟังด้วยนะครับ จะได้ไม่มีใครต้องรอผมนะ ถ้าสมมติมีคนรอผมอยู่ แล้วก็ไปลองทำกันได้นะครับ รวมทั้งจะทิ้งลิงก์ของ document พวกนี้ไว้ที่ท้ายคลิปด้วยครับ เครดิตให้ไทอินโฟนั่นเอง พวกเขาเป็นผู้จัดทำไอข้อมูลพวกนี้ ผมจะสรุปต่อจาก part แรกที่ผมได้ลองทำนั่นเอง คือถ้าใครยังไม่เคยดู part แรกเนี่ยก็ไปดูได้นะครับ quest Almighty เนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ส่วนเว้ย ส่วนแรกผมทำไว้ใน part แรกแล้ว ส่วนที่สองเนี่ยผมก็ทำไว้นิดหน่อยนะครับใน part แรกทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นผมจะมาพูดถึง quest ที่ผมทำค้างไว้นะครับ ก็คือ Death Dealing นั่นเอง ค้างไว้ที่ Death Dealing quest มันก็คือทำให้ผู้เล่นติดพิษเต็มนะครับ ก็คือ Max Poison มันผมแปลตามตรงตัวนะ ก็เหมือนแบบไอ้ skill Death Dealing นะครับ เวลาใช้ skill Death Dealing ใส่คนเนี่ย มันจะมี passive ของมันติดอยู่ไว้ก็คือ passive พิษอะใช้ skill ใส่ผู้เล่นจน passive ทำงานนะครับ ก็คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำงาน แล้วผู้เล่นที่โดนใช้ skill ใส่เนี่ยก็จะล้มลงนั่นเอง อันนี้ถือว่าง่ายนะครับ อยู่ในโซนที่ง่าย อยู่ในโซนที่ค่อนข้างแบบง่ายมากๆ แต่สิ่งที่ยากเนี่ยก็คือการสุ่มหา Death Dealing เนี่ยแหละ ผมติดอยู่เนี้ยเพราะว่าสุ่มหา Death Dealing ไม่ได้ที มันเป็นระดับ mythical แม่งไม่ยอมออกให้กู โอ้โห quest ต่อไปของ Expo เนี่ยต้องใช้เพื่อนเยอะหน่อยนะครับ ก็คือใช้ skill C ใส่ยมทูตให้โดน สิบ คนขึ้นไป ไอ้ quest เนี่ยเป็นเช็ค damage ด้วยนะ บางทีถ้าสมมติ สิบ คนแล้วไม่ได้ก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้อะ damage ไม่ถึงอะไรเงี้ย อ้อและลืมบอกไปถ้าสมมติ quest เราเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี Balance ใช่มันจะบอกว่า next gift in order เว้ย หมายความว่าให้ให้ทำ quest ต่อไปได้เลย quest ที่เราทำอยู่เสร็จแล้ว อันนี้คือวิธีเช็คนะ ถ้าจาก Expo เนี่ยก็เป็นของ Fear Fear อันเนี้ยไม่ยากนะครับ ก็แค่ต้องทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยติดสถานะ Fear หรือสถานะกลัวเต็มที่แค่นั้นเอง ไอสถานะที่มันจะมีแอนิเมชันแบบจับหัวครับ จับหัวมึนๆอะไรเงี้ย ใช้เพื่อนแค่คนเดียวก็ได้นะครับ ค่อนข้างง่าย ค่อนข้างง่าย บางทีผมก็รู้นะว่าเขาจะทำแบบบางอันยากบางอันง่ายทำไมแค่แค่นี้ก็แค่นี้ก็ไม่เสียเวลาพอแล้วเหรอวะ น่าจะทำให้ง่ายๆกันไปหมดเลย แต่ก็เออช่างมันเถอะ ผมว่าคงไม่มีใคร คงไม่มีใครได้ง่ายๆหรอก แล้วก็เผลอๆอ่ะวันที่ทุกคนเริ่มได้ไอ้ Almighty กันอ่ะ เดี๋ยวแม่งโดน nerf ต่อจาก Fear จะเป็นของกลูตอนคือไม่ง่ายอะนะ อันเนี้ยเริ่มจะไม่ง่ายแล้วกลูตอนมันให้เราได้ True Mode ของมันเว้ย แล้วก็ไป gift คนที่อยู่ในบังไคในขณะที่อยู่ใน True Mode พูดง่ายๆก็คือเราไปเอา True Mode กลูตอน แล้วเราก็เอา True Mode กลูตอนไปฆ่า Soul Reaper ที่อยู่ในบังไคในขณะที่เราอยู่ใน True Mode ของเรา โอเค ลองคิดดู True Mode เสียเวลาไปแล้ว ยี่สิบ หรือไม่ก็สิบกว่าชั่วโมง ถ้าคุณโชคดีหน่อย แล้วก็เพื่อนที่มีบังไค คือถ้าเพื่อนมีเลจิ้งเลสึก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีนี่โอ้โห ต้องไปหาเพื่อนช่วยหลายๆคน หลังจากที่เราทำกลูตอนเสร็จแล้วเนี่ย อันต่อไปก็คือ Heat นะครับ Heat อันนี้ผมค่อนข้างงงๆหน่อยเพราะว่ายังไม่เคยทำ แต่ถ้าเคยทำก็น่าจะพอเข้าใจแหละ Heat เนี่ยมันให้เราทำให้คนอ่าก้มหัวลงอ่ะ คุกเข่าอ่ะ เรียกว่าคุกเข่าดีกว่า ด้วยท่าที เหมือนอารมณ์แบบว่าท่าทีของ Heat อ่ะ ถ้าสมมติยิงจากระยะหนึ่งอ่ะ มันจะทำให้คน แบบอ่าคุกเข่าลงเว้ยอันนี้ผมไม่เคยใช้ Heat ผมเลยไม่รู้ไงแต่ถ้าคนเคยใช้ก็อาจจะพอเข้าใจนะครับสิบรอบทำให้คนคุกเข่าด้วยท่าตัว T สิบรอบ แล้วก็อย่าเปิดโหมดนะครับ เขาบอกให้ทำใน base ก็คืออยู่ในร่างธรรมดา ไม่ได้อยู่ในโหมด Vault Standing เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปต่อที่ Iron Iron เนี่ยอันนี้ผมค่อนข้างค่อนข้างไม่เข้าใจนะ เพราะมันเราจินตนาการภาพไม่ออก ก็คือรับ Damage Posture ครับ Damage Posture ก็คือแบบเวลาเรากันเนี่ยเรากดตัว F กันอะแล้วคนอื่นมาตีการ์ดเราอะเราก็จะมีแบบไอ้เหลืองๆขึ้นมาไอ้หลอดเหลืองๆอะรับ damage อันนั้นไปเยอะๆนะครับ แล้วก็โดนฆ่าด้วย อันนี้คือบังคับโดนฆ่า แล้วต้องโดนฆ่าไปไม่รู้กี่รอบอะเขาไม่ได้บอกชัดเจนว่ากี่รอบ เขาบอกว่าทำสองอันเนี้ย ก็คือรับ damage posture กับทำรับ damage สองสองอย่างเนี้ยไปคู่ๆกันจนกว่ามันจะสามารถคุยกับ Balance แล้ว Balance บอกว่า next gift in order ได้ หลังจากที่เราโดนกระทืบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วเราก็โดนฆ่าตายเท่าไหร่ก็ไม่รู้จาก Iron นะครับ เราก็ต้องไปต่อที่ Miracle ของ Miracle เนี่ย ก็แค่โดนกระทืบในเวลนะครับ ให้ชุบชีวิตอยู่ในร่างเวลสามรอบนั่นเอง ชิปต่อไปเนี่ย อันนี้ผมงงสุดแหละ ก็คือ speed ไม่ใช่ดิ จะเรียกว่า speed ก็ไม่ได้ มันคือ Nimble Nimble เนี่ย quest มันก็คือให้เราวิ่งไปทั่วทั่ว map อันนี้กูงงนะเว้ย คือให้เราวิ่งยังไงวะ ไปทั่วทั่ว map เอาเป็นว่าถ้าใครทำแล้วก็บอกผมด้วยแล้วกัน quest มันก็คือวิ่งทั่ว map แค่นั้นเลย หลังจากวิ่งทั่ว map จนเหนื่อยแล้ว เราก็ต้องไปทำ Overkill ต่อนั่นเอง Overkill เนี่ยต้องใช้ True Mode อีกแล้วเว้ย Quest Overkill ก็คือให้เราเก็บ stack Passive Overkill ให้เต็มทุกอย่าง แล้วเราก็ไปทำ True Mode เชื่อต้องใช้ True Mode อีกแล้วอะไปใช้ True Mode เยอะจังวะ เสียเวลานะ นอกจากเสียเวลาต้องนั่งสุ่มหาของแล้วเนี่ยกูยังต้องเสียเวลานั่งทำ True Mode อีก oh my god ต่อจาก Overkill เรามี Power นะครับ Quest Power เนี่ยก็ต้องใช้ไอ้ท่า Power Punch guard break ศัตรูสิบรอบศัตรูที่ว่าใครก็ได้แหละมึงเพื่อนก็ได้ ส่วน guard break เนี่ยก็คือแบบเวลาผู้เล่นอ่ะกดตัว F ใช่ไหมมันจะตั้งการ์ดแล้วมันจะมีท่าที่แบบทำให้ทำลายการ์ดอะ guard break ก็คือการทำลายการ์ดนั่นแหละ ผมอธิบายไว้นะเผื่อคนไม่รู้ เดี๋ยวมีคนถาม guard break คืออะไรครับ เอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วนะ ต่อจาก Power เนี่ยเรามี Royal Royal อันนี้ใช้ True Mode อีกแล้วนะครับอ่า Royal เนี่ยก็คือเราต้องไปคุยกับ เอ็น พี ซี Balance เอ็น พี ซี ที่ให้ quest อะตอนที่เราอยู่ใน True Mode ของ Royal Oh my god ต่อจากนั้นเนี่ยก็เป็น Superstar โอเคกูกลัวโดดคือ Superstar เนี่ยอ่าง่ายๆนะครับก็คือโดนไอ้ให้ไอ้เจมเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆอะเชียร์เราสิบรอบ ใช้ท่า T ท่า G ก็ได้แต่ห้ามอยู่ในเวลนะไอ้ท่า T หรือท่า G อะที่แบบมันมันมันจะแบบมันจะตัวเล็กๆโผล่มาแล้วก็บอกว่า Superstar นั่นแหละ เอาละเข้าใจตรงกันนะครับสิบรอบ ต่อไป จากซูเปอร์สตาร์เรามี Thunderbolt Thunderbolt เนี่ยอ่าก็ดูง่ายนะ มันให้ใช้ท่า T แล้วก็ท่า G ตามลำดับนะครับ กดตัว T ก่อนแล้วกดตัว G ใส่ใครก็ได้สักคนหนึ่ง แค่นั้นเอง โอ้นี่พูดมาเก้านาทีแล้วเหรอวะ เอาเป็นว่ามันก็เยอะนะ จากที่ทำมาเนี่ย เพราะว่านอกจาก quest แล้วเนี่ย เรายังต้องสุ่ม reroll หาอีกเว้ย นอกจาก quest ที่กูต้องลำบากไปทำอ่ะ กูต้องพึ่งดวงกูอีก โอ้ my god อยากจะบอกไว้ว่า อย่าทำนะครับ คนที่คนที่ยังไม่เริ่มอ่ะอย่าทำมันมันก็อาจจะเก่งแหละ แต่ผมเชื่อเลย เวลาที่คนส่วนใหญ่เริ่มได้ Almighty กันอ่ะ มันจะโดน nerf nerf ลงดินแน่นอน มีอยู่สองสถานการณ์ที่ผมคิดได้เว้ย ก็คือหนึ่งสถานการณ์หนึ่งพอทุกคนเริ่มได้ Almighty อ่ะ แล้วมันเก่งแบบเก่งเวอร์ มันจะถูก nerf ซึ่งหมายความว่า ไอคนที่ลำบากมาตั้งนานอ่ะ จะได้ใช้แค่แป๊บเดียว หรือไม่ไอคนที่ลำบากมาตั้งนาน แต่ว่าเล่นเล่นไม่ทันก่อน nerf อ่ะ มัน มันจะรู้สึกไม่คุ้มเว้ย กับอันที่สองสถานการณ์ที่สองก็คือถ้าสมมุติทุกคนเริ่มได้ Almighty แหละ มันไม่เก่งเท่าที่คิด หมายความว่าเราเสียเวลาชีวิต ตั้งนานเพื่อได้สินค้าที่ล้มเหลว หรือก็คือแค่ไม่เก่งอะเฉยๆอะมันเสียเวลานานนะแค่นั้นเอง แต่ผมอาจจะบ่นมากไปนะ ถ้าคนอยากทำอยู่ก็ ทำไปเถอะ <laughs> เอาจริง ถ้าคิดว่าทำแล้วมีความสุขทำไปเถอะครับ แต่ผมไม่ครับผมทำแล้วมีความสุข ผมไม่ได้จะยกเลิกนะ ยกเลิก Almighty อะแค่ ทำไม่ได้ตอนนี้เฉย เพราะว่ายังไม่มีใครได้บวกกับ reroll กูไม่พอมึง ก็ถ้าใครอยากเข้าบริจาค Element Reroll ก็ เข้าที่ Discord ลิงก์ใต้ล่างได้นะครับ เอาเป็นว่าไปต่อกันดีกว่า ต่อจาก Thunderbolt เนี่ย เรามี Visionary Visionary ค่อนข้างลำบากหน่อยนะ เพราะว่าต้องโดนยมทูตเยอะเหมือนกัน รอบนี้ต้องใช้ยมทูตมากกว่า สิบ คนอีกแล้ว Visionary เนี่ยต้องใช้ร่างที่อยู่ในร่างเวลนะครับ ไม่ใช่ร่าง True Mode quest ของมันก็คือใช้ร่างโคลนใส่ยมทูต ไอ้ท่าที่แบบมันจะเสกร่างโคลน เอ่อออกมาใส่ยมทูต สิบ คนขึ้นไปเว้ย ยังไม่จบนะ แล้วยังมีให้ auto give ด้วยท่า Meteor ไอ้ท่าที่อุกกาบาตจะตกลงมา ท่านั้นคือถ้าถ้าคนเลือดน้อยเลือดน้อยเกินไปมันจะอ่าอันจะ auto give นะครับ ถ้าแบบ ถึงตามระยะเลือดที่มันกำหนดอะเออ มันจะ auto give ก็คือฆ่าให้ทันที เราต้อง auto give ด้วย Meteor ไอ้ท่าอุกกาบาตใส่ยมทูตสิบคนพร้อมกันนะครับ เน้นย้ำว่าพร้อมกัน ใส่ท่าเดียวใส่ท่าเดียวกูต้องฆ่ายมทูตสิบคนอะหมายความว่ามันต้องใช้เพื่อนอะมันไม่มีทางที่จะหาได้หรอกแบบแบบหาเปล่าๆอะมึง มันยากนะครับ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าจบนะครับ ยังมีต่ออีกอันหนึ่งก็คือใช้ท่า vacuum ไอ้ท่าที่แบบว่าจะทำให้กลายเป็น อวกาศอะใส่ยมทูตพร้อมกันสิบคนอีกแล้วสิบคนขึ้นไป มากกว่าสิบคนก็ได้แหละ แต่ต้องไม่น้อยกว่าสิบคน โอ้โหทำไมมันใช้เยอะจังวะมึง Quest นี้คือไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ tool แต่มันก็ดูจัดการยากนะ เพราะเราจะหาเพื่อนสิบคนจากไหนใช่ไหมล่ะทุกวันนี้ทุกวันนี้เพื่อนผมมีไม่ถึงสิบด้วยซ้ำนะครับ บางทีมันก็ <laughs> เออเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ หลังจากที่ลำบากไปหาเพื่อนมาช่วยจาก Visionary เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปต่อที่ Wind นะครับ Wind หรือลมเนี่ยกูกูเรียกกูเรียกไม่เคยถูกเลย Wind Y Wind Wind แหละเออ Wind เนี่ย quest ของมันก็คือให้ใช้ท่า spit ท่า spit เป็นไอ้ท่าที่อยู่ในเวลนะครับ ต้องเป็นท่าที่อยู่ในเวล ใช้ท่า spit ที่อยู่ในเว้าใส่ผู้เล่นสามครั้ง ไม่รู้ว่าผมจะพูดแยกกันทำไม แต่เอาเป็นว่าเข้าใจแล้วกัน ใช้ท่า spit ให้โดนผู้เล่น สามครั้ง แต่ต้องเป็นท่าที่อยู่ในเวลเออ กูเน้นย้ำหลายๆรอบทำไมวะ ก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ก็เหลืออีกแค่สองอันสุดท้ายนะครับ ที่เราต้องทำสอง quest สุดท้าย X Acid อันเนี้ยเนี่ย โอ้โห โคตรลำบากชีวิตอะมันเพิ่งมีคนเจอ requirement วิธีทำ quest X Acid เมื่อไม่นานมานี้ และ quest มันค่อนข้าง อาร์ เอ็น จี นะครับ ก็คือสุ่มดวงด้วย หนักหนักหนักเลยมึงทีนี้ quest ของ X Acid เนี่ย ก็คือให้เราน็อกใครก็ได้ด้วย Control บวกตัว T ถ้าสมมติเราทำถูกนะทำถูกมันจะโดน auto give เว้ยก็คือตายห่าไปเลยไม่ได้โดนน็อก แต่มันค่อนข้างสุ่มดวงนะครับ เขาบอกว่ามีโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าถ้าใครดวงดีทำถึง stage นี้แล้วก็บอกผมด้วยแล้วกัน ไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมเขาไม่สามารถหา quest นี้เจอ มันเพิ่งมีคนไปเจอมึงเพราะว่ามันโอกาสน้อยมากอะ แต่ช่างมาเถอะเอาไปอันต่อไปแล้วกัน quest อันต่อไปซอมบี้นะครับ ไม่มี ยังไม่มีใครเจอหรือยังไม่มี อันนี้ ตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันยังไม่มีนะครับ อนาคตก็อาจจะเปลี่ยนได้ แล้วแล้วก็ทุก quest เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับ บอกไว้ก่อนเพราะว่า dev แม่งเปลี่ยนบ่อยชิบหาย อนาคตเนี่ยถ้ามีชิปใหม่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะถูกแทรกเข้ามาในนี้ด้วยนะครับ เราทำให้แบบว่าเราเราเราต้องไปทำอะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เอ่อติดตามถ้าสมมติอยากทำจริงๆนะ ก็มาที่ document ที่ผมทิ้งไว้ให้ หลายๆคนก็อาจจะมีแล้วแหละ ที่คนเริ่มทำมันก็ต้อง น่าจะต้องมีดู quest ใช่ไหมล่ะ ถ้ายังอยากทำนะ แต่ผมว่าเสียเวลา เอาเอาเวลาไปเล่น Grow a Garden ดีกว่า ก็ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ อันนี้คือ quest Almighty ปัจจุบัน ปัจจุบันนะ ในอนาคต ในอนาคตผมเชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละ ถ้ามีชิปใหม่เข้ามาเนี่ยเผลอๆต้องเริ่มใหม่อะไรเงี้ย โอ้โหหนักเลยมึง หนักเลย ต่อไปเราไปพูดถึงเรื่อง Ultra Shunko ดีกว่า Ultra Shunko เนี่ยจริงๆเหมือนเขาบอกว่ามีมาตั้งนานเลยนะ แต่แบบ ไม่มีใครหา requirement ไม่มีใครหาอะไรเกี่ยวกับ ข้อมูลไอ้ Ultra Shunko นี่เลยสักที มันมันมันลับจัดอะมึงมันลับแลมากอะ จนจนทุกคนคิดว่าแม่งคือคือคือเรื่องหลอกเด็กอะ แต่เซตโตบูมมิ่งเขาออกมายืนยันเองเลยนะเว้ยว่ามีอยู่จริงอะมึง ทั้งทั้งที่ยังไม่ใครเจอเริ่มเจอ quest เลย แต่เอาเป็นว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับ มันเริ่มมีอ่ามันเริ่มมีเบาะแสมันมานิดหน่อยนะครับ ตอนเรียกเขาเรียกกันว่า True Shunko เว้ย แต่ชื่อมันจริงๆก็คือ Ultra Shunko เดี๋ยวผมจะอธิบายสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้แล้วกันนะครับ Ultra Shunko เนี่ยมันเป็น skill นะ ไม่ใช่โหมด ไม่ใช่เผ่า ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น มันคือ skill ที่จะ buff ตัวเราเอง ไม่แน่ใจนะว่าจะ buff ไปขนาดไหน ถ้าให้เดาก็คงจะแบบคล้ายๆพวกแบบไอ้คล้ายๆ shunko ที่แบบโหมดไอ้โหมด shunko แล้วก็แบบดีกว่าเดิมอ่ะอันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เป็นโหมด shunko ที่ดีกว่าโหมด shunko อีกทีอ่ะ ส่วน requirement วิธีการทำ quest line ต่างๆ ตอนนี้ไม่มีนะครับ มันยังโล่งอยู่ มีแค่แบบอ่าสันนิษฐานอะไรกันทั้งนั้น เอาเป็นว่ารอไปติดตามในอ่า Google Document หรือไม่ก็รอไม่รู้กูจะทำหรือเปล่าประเด็นอะคือเผลอๆเกมตายแล้วอะแล้วแล้วแล้วกูเพิ่งได้ Almighty อะไรเงี้ยเผลอๆผมอาจจะไม่ทำ Almighty ต่อแล้วก็ได้เอออะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้อยากจะบอกทุกคนว่าผมจะทำต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือถ้าผมทำได้ผมก็ทำนะ เพราะว่ามันขาด reroll เยอะมาก แล้วเอ่อเวลาก็ไม่ค่อยได้มีฟาร์ม reroll ด้วย ทุกวันนี้ผมก็นั่งนั่งเก็บโค้ดใส่โค้ดเก็บ reroll ไปเรื่อยๆแหละ ผมอาจจะไม่ได้ทำ Almighty จริงๆ มันเสียเวลาเกินอะถ้าสมมติมีเกมอื่นมา ผมว่าน่าจะต้องไปทำคลิปเกี่ยวกับเกมนั้นด้วยแหละ ที่ผมสนใจอะนะ เอาเป็นว่า <laughs> แม่งเอ้ย quest หรือว่าอะไรวะเนี่ย เหมือนเหมือนไม่อยากให้ให้คนทำมามึง เหมือนอยากกับทรมานคนนะสุดท้ายแล้วนะผมคิดว่าไอ้ quest พวกนี้เนี่ยมันเหมือนมาถ่วงเวลาผู้เล่นให้อัปเดตเนี้ยมันดูมีอะไรมากกว่ามากกว่าเดิมนะ จริงๆอัปเดตเนี่ยไม่มีอะไรเลยเว้ย True Mode มันก็คือแบบมันมันเป็น quest ที่แบบโอ้โหโคตรโคตรเสียเวลาที่สุดแหละ ไม่สร้างสรรค์ไม่สนุกบอสบอสไม่น่าสู้อะไรทั้งนั้นอ่ะการการทำ True Mode ในแต่ละขั้นตอนอ่ะมันมันมันเป็นดีไซน์มาให้เรามีความสุขให้เรารู้สึกว่าเราเล่นเกมเว้ยตอนนี้ผมมองว่า Type Soul เนี่ยทุกอย่างที่มันดีไซน์ของใหม่ๆออกมา มันทำให้เราเสียเวลากับเกมมากขึ้นนะครับ มันอยากจะดึงฐานผู้เล่นเอาไว้ถ่วงเวลาผู้เล่นให้อยู่กับเกมต่อแล้วเราก็เราก็เสียเวลามันก็ได้ Robux นะครับคือผมไม่ว่านะว่าใครยังเล่นอยู่ก็คือผมก็เล่นอยู่แหละบางทีแบบกลับเข้ามา แต่ก็ไม่เล่นแบบจริงจังขนาดนั้นอ่ะมันหาหา passion หา passion กับเกมไม่ได้มึงเกมแบบว่าทำให้กูไม่มี passion กูจะบ้า ถ้าคนที่ยังเล่นอยู่ยังมีความสุขต่อก็เล่นไปนะครับ แต่ถ้าใครหมดความสุขกับ Type Soul แล้วแล้วมองว่ามันเป็นแบบ <laughs> มันมันมันเป็นอะไรที่มันไม่ enjoy แล้วผมว่าควรเลิกเล่นนะ